สวัสดีครับวันนี้สวนชายคาบ้าน พามาพบกับ เจ้า Electric Blue Gecko นะครับ Colocasia Electric Blue Gecko ต้นนี้เป็นต้น ต้น new ต้น new form นะครับ มีร่องรอยของตั๊กแตนแล้วก็มี อ่าโอเคอันนี้เป็นใบนะครับเป็นใบของ Electric Blue Gecko นะครับก็ ต้นนี้นะครับเคยแยกหน่อไปเดี๋ยวผมจะใครที่อยากเห็นตอนแยกหน่อเดี๋ยวผมจะ ติดกาดไว้ที่เป็นตัว ไอ นะครับบนคลิปให้ในช่อง YouTube นะครับแต่ช่อง Facebook อาจจะไม่มีนะครับ แล้วก็ผมมาวันนี้มาอัปเดตสองต้นที่ลูกค้าได้ได้จองแล้วก็ชำระเงินไว้นะครับ ก็มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ที่ชำไว้นะครับ ที่มันเหลือใบเดียวเพราะว่า เพราะว่าลอกกาบใบออกนะครับเพื่อให้เกิดให้มันชำแล้วก็รากเดินนะครับตอนนี้รากเดินแล้วแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขยับ ตัวเชือกนะครับเพื่อไม่ให้มันรัด ตัวตัวหลอดนะครับให้หลอดมันกลางได้สะดวกสะดวกตอนนี้ตอนนี้มันรัดหลอดอยู่นะครับเดี๋ยวผม ต้องปรับใหม่นิดนึงนะครับ ก็อันนี้นะครับ ลองวัดความสูงก็ดูหน่อยนะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่สักประมาณ น่าจะเกินสี่สิบเซนนะครับกะด้วยสายตาอ้อเกินครับ เกินสี่สิบเซนไปเยอะนะครับสำหรับใบนี้ นะครับสำหรับใบนี้ก็เกือบเกือบห้าสิบเซนนะครับ นะครับว่าจากพื้นขึ้นมาหลอดใหม่แทงแล้วหลอดใหม่ เดินแสดงว่ารากเดินแล้วนะครับหลอดใหม่เดินแสดงว่ารากเดินแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้เนี่ยตอนที่ผมชำเนี่ยผมเห็นมีหน่อนะครับผมเห็นมีหน่อของของต้นเขาเองอยู่หนึ่งหน่อด้วยนะครับก็เดี๋ยวพอ ใบเขาเดินได้ดีสมบูรณ์ปุ๊บเดี๋ยวหน่อเขาก็จะค่อยขึ้นมานะครับ ต้นต่อไป นะครับ ต้นนี้ก็จะใหญ่กว่า นะครับต้นนี้ก็จะใหญ่กว่า รากเดินทะลุกระถางมาละ นะครับ รากเดินทะลุกระถางมาแล้ว นะครับรากเดินทะลุกระถางมาแล้ว อ่าแล้วก็ ต้นนี้นะครับกระถางอยู่ในกระถางหกนิ้วเมื่อกี้กระถางห้าจุด ห้านิ้วนะครับห้าจุดห้านิ้ว ห้านิ้วนั่นแหละกระถางห้านิ้วอันนี้ต้นจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยแข็งแรงแล้ว นะครับแข็งแรงแล้วแล้วก็ผมตัดใบทิ้งไปใบหนึ่งนะครับผมตัดใบทิ้งไปใบหนึ่ง เพราะว่าเป็นเป็นใบนอกสุดก็ตัดออกช่วงช่วงที่เราชำไม้อนุบาลไม้นะครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงใบไว้มากเท่ามากนักนะครับเพราะว่าไม่ใช่ช่วงแบบปั้นฟอร์มให้มันใหญ่แบบนี้ นะครับแล้วก็กระถางนี้นะครับมีสองหน่อลูกด้วย นะครับ มีสองหน่อลูกด้วยเปิดใบแล้วทั้งสองหน่อนะครับ เปิดใบแล้วทั้งสองหน่อมีมีหน่อนี้นะครับก็น่าจะสูงประมาณหกนิ้วกว่าๆเกินน่าจะเกิน เกินหกนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ หน่อเล็กนี้เปิดใบก็เพิ่งเปิดใบ นะครับ ทั้งสองต้นแข็งแรงดีนะครับสำหรับหน่อที่ตัดชำสองหน่อนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งคลิปนี้ให้ของพี่เขาดูนะครับ ว่าต้นไม้เราพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ โอเค วันนี้มาอัปเดตนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต แล้วก็ให้ดูฟอร์มของ Electric Blue ต้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูสองต้น นี่ Electric Blue นะครับ Electric Blue กับ Black Coral อยู่ข้างกันเลยนะครับ อยู่ข้างกันเลยนะครับสองต้นนะครับ ใครที่ชอบแบบว่า Electric Blue กับ Black Coral ต่างกันเหมือนกันยังไงนี่ ดูกันชัดๆ แล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับ ว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันแบบไหน ให้ดูแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ